สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมพบเจอมา มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมทำงานอยู่ในโรงงานทอผ้าแห่งหนึ่ง ในตำแหน่งช่างประจำทั่วไป ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผมได้เห็นวิญญาณออกมาจากหุ่นลองเสื้อ โดยที่มีลักษณะเหมือนกับถูกไฟคลอก จนกลายเป็นสีดำ พร้อมกับทำพฤติกรรมบางอย่าง แบบที่น่าเหลือเชื่อ ซึ่งสิ่งที่เห็นในตอนนั้นมันก็ทำให้ผมหลอน แบบไม่มีวันลืม ย้อนกลับไปในตอนนั้น สมัยที่ผมเรียนจบอาชีวะใหม่ๆ ด้วยความที่บ้านของผมไม่มีเงิน เลยไม่ได้เรียนต่อชั้นปริญญาตรี แล้วก็ต้องหางานทำ ในตอนที่ผมหางานทำ ผมก็หาไปเรื่อยครับ จนกระทั่งผมได้พบเข้ากับโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงงานทอผ้าที่ติดประกาศรับสมัครงานอยู่ที่หน้าประตูบานใหญ่ โดยที่เขาได้เขียนว่า ประกาศรับสมัครช่างประจำทั่วไป ไม่จำกัดวุฒิ แต่ขอเป็นคนที่มีความอดทน มีประสบการณ์ แล้วก็สามารถทำงานได้ในช่วงกะกลางคืน แม้ในวันนั้น คุณสมบัติของผมจะไม่ครบ แต่ผมก็เข้าไปสมัคร ซึ่งเขาก็สัมภาษณ์อะไรต่างๆ ผมก็เลยบอกกับเขาไปตามตรง ว่าผมไม่มีประสบการณ์ แต่สิ่งที่ผมทำได้ครับ ผมสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ ซึ่งพี่คนหนึ่งที่เป็นคนสัมภาษณ์ ชื่อว่าพี่เอ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าหากใช้คอมได้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวให้มาอยู่กับเขา เดี๋ยวเขาจะสอนงานให้เอง ตอนนั้นผมก็ดีใจมาก ที่ได้งานทำ ก็เลยกลับบ้านไป ขนของมาอยู่ห้องเช่า ใกล้ๆกับที่ทำงานจนถึงวันที่เริ่มงาน ด้วยความที่งานเป็นกะดึก ผมเลยเข้าไปในช่วงเย็น จนกระทั่งได้เจอกับพี่เอ พี่เอเขาก็บอกว่า ผมอาจจะต้องอยู่คนเดียวก่อน เพราะพี่ที่ประจำจุดนั้น ที่จะเอาผมมาทำคู่กัน เพิ่งลาออกไปเมื่อวาน ผมเลยรีบบอกเลยครับ ว่าไม่เป็นอะไร ผมทำไหว ให้ทำคนเดียวก็ไม่เป็นอะไร ในเย็นวันนั้น พี่เอก็เดินนำหน้าผมเข้าไป โดยที่มุ่งตรงไปที่หลังโรงงาน ผ่านโกดังเย็บผ้าต่างๆ ที่มีเสียงจักรเย็บผ้าดังก้องไปหมด และเมื่อไปถึง ผมก็เห็นว่า จุดที่ผมได้ประจำ มันมีลักษณะเป็นโกดังเก่า ที่แยกมาจากโกดังอื่น โดยที่ข้างในนั้น มันก็มีพวกแทงน้ำยา มีเครื่องจักรบางอย่าง มีจักรเย็บผ้า แล้วก็มีห้องกระจกอยู่ สองถึงสาม ห้อง ซอยเรียงกันอยู่ด้านใน ตรงนี้เป็นโซนฟอกหนัง มันจะเงียบๆหน่อย พี่ให้เราอยู่ในห้องกระจก คอยดูพวกระบบไฟ คอยดูปั๊มให้ทำงาน ส่วนพวกโปรแกรมต่างๆ เดี๋ยวพี่มาสอนให้อีกที ในคืนนั้น หลังจากที่คุยกับพี่เอ ผมก็เริ่มงานทันที โดยที่ผมรู้สึกว่า แม้ว่าในโซนอื่นๆจะเริ่มเงียบลง แต่โซนฟอกหนังที่ผมอยู่ ยังมีคนอยู่อีกหลายคน ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน บางคนก็นั่งเย็บผ้า บางคนก็นั่งทำเอกสาร อยู่ในห้องกระจกถัดไป ช่วงนั้นหลังจากที่ผมทำงานไป จนเวลาผ่านไปได้ สองถึงสาม วัน มันก็เริ่มมีบางอย่างเกิดขึ้น เมื่อในวันนั้น ในขณะที่ผมมาทำงาน และกำลังจะเดินเข้าห้องกระจก ผมก็กลับพบว่า ผมเห็นเงาของใครคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ในห้องกระจก เงาที่ผมเห็นในตอนนั้น มันดำเมี่ยมเลยครับ โดยที่เขายืนอยู่ที่มุมห้อง จนผมต้องพยายามตั้งสติ บอกกับตัวเองว่าดูให้ดี และเมื่อเปิดไฟขึ้นมา แม้ว่าจะโล่งใจ แต่ก็อดขนลุกไม่ได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่เห็นในตอนนั้น มันเป็นหุ่นลองเสื้อตัวใหญ่ ที่ถูกไฟคลอกจนดำ เนื้อตัวเลอะไปด้วยน้ำยา โดยที่มีขนาดสูงเท่าคนจริง อือหือเหยียดเข้ ใครยกเข้ามาวะเนี่ย หุ่นอะไร ไม่น่ากลัวชิบหาย ผมถึงกับสบถออกมา เพราะความน่ากลัวที่แทบจะเหมือนกับคนจริงๆ แต่ก็ต้องพยายามไม่ใส่ใจ เพราะผมเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่วัน แต่ก็อดคิดไม่ได้จริงๆครับ ว่าเขาจะยกเข้ามาในห้องที่ผมอยู่ทำไม จนหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่มีหุ่นลองเสื้ออยู่ในห้อง ผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกไม่ปกติ เป็นความรู้สึกที่แปลก ที่เหมือนกับมีคนจ้องมองตลอดเวลา แต่เมื่อผมหันกลับไป มันก็ไม่มีใครเลยครับ นอกจากหุ่นตัวนั้น ผมพยายามไม่คิดอะไร จนเวลาก็ผ่านไปอีกเกือบหนึ่งสัปดาห์ ที่ผมสลัดความรู้สึกนั้นไม่ได้จริงๆ จนกระทั่งในคืนหนึ่ง ที่ผมนั่งทำงานตามปกติ นั่งมอนิเตอร์คอมอยู่ในห้องทำงาน แต่แล้วผมก็รู้สึกว่า ความรู้สึกมันมาอีกแล้วครับ มันเป็นความรู้สึกที่แปลก ที่เหมือนกับมีคนจ้องมองมา แต่เมื่อผมหันหลังกลับไป มันก็กลับไม่มีจริง วันนั้นในขณะที่นั่งทำงาน ผมก็แอบคิดเล่นๆนะครับ ว่าเดี๋ยวถ้าหากรู้สึกอีก ผมจะลองมองสะท้อนกระจกหน้าจอ เพราะไม่อยากให้เขารู้ตัว และเมื่อผมคิดเท่านั้นเลยครับ ในขณะที่ผมปรับองศาของหน้าจอ แต่ยังไม่ทันจะตั้งใจมอง ผมก็กลับต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อผมได้เห็นเงาลางๆว่าหุ่นลองเสื้อตัวนั้น ที่มีสีดำทะมึน ได้ขยับเข้ามาอยู่ด้านหลัง แล้วก็พยายามจะเอาคาง มาเกยที่ไหล่ของผม ผมสะดุ้งเลยครับ ก่อนจะรีบหันไปมองอย่างรวดเร็ว แต่มันก็ไม่มีจริงๆ ผมเลยคิดเลยครับ ว่าไม่ได้การแล้ว แต่จะเอาไปบอกพี่เอก็ไม่ควร ผมเลยเดินออกไปเอาพวกเศษเสื้อผ้า เอาเศษหนังที่เขาทิ้ง ไปคลุมที่หุ่นตัวนั้น จนอีกวันผ่านไป ด้วยความที่นอนไม่ค่อยหลับ ผมเลยเข้ามาทำงานตั้งแต่เย็น ซึ่งได้เจอเข้ากับพี่เอพอดี แกก็เลยถามสารทุกข์สุขดิบ ถามอะไรต่างๆเรื่องงาน แต่ผมก็บอกว่าทำได้ครับ งานยังไม่มีปัญหาอะไร แต่ก่อนที่จะแยกจากกัน ผมก็นึกกลัวผีขึ้นมา ก็เลยถามกับพี่เอว่า คนงานที่อยู่ในโกดัง เขาทำงานแผนกอะไรกัน แล้วช่วงเวลากลางคืนเงียบๆผมออกไปนั่งเล่น ไปพูดคุยกับพวกเขาได้หรือไม่ ตอนนั้นผมเห็นพี่เอนิ่ง แล้วก็ทำหน้าคิด ก่อนที่จะร้องอ๋อ แล้วก็ตอบกับผมว่า น่าจะเป็นพนักงานเย็บผ้าทั่วๆไป ซึ่งพนักงานที่นี่เขาใจดี ถ้าดึกๆเหงาๆงานไม่มีปัญหาอะไร จะขี่จักรยานออกไปพูดคุยเล่น ก็ไม่ว่ากัน ค่ำวันนั้นผมก็แยกกับพี่เอ แล้วก็กลับเข้าไปทำงาน ซึ่งผมก็ทำงานไปตามปกติ แต่จนกระทั่งในช่วงดึก ผมก็รู้สึกอีกแล้วครับ มันเป็นความรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมา ผมก็เลยเดินออกจากห้อง แล้วก็เดินเข้าไปในโกดัง เพื่อจะทักทายพนักงานหลายๆคน วันนั้นผมได้รู้จักคนหลายคน ซึ่งแต่ละคนก็มีอายุมากพอสมควร บางคนก็นั่งเย็บผ้า บางคนนั่งทำเอกสารอยู่ในห้องกระจก จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง เมื่อผมเดินกลับมาที่ห้องกระจก แล้วผมก็พบว่า ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง มีลักษณะผิวคล้ำ เดินเข้าไปในห้องกระจก ซึ่งไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไร ผมก็เลยแอบดูอยู่ในมุมมืดๆ แล้วผมก็เห็นว่า ผู้ชายผิวคล้ำคนนั้น ได้เดินเข้าไปที่หุ่น ก่อนที่จะหยิบเอาเศษผ้า แล้วก็เศษหนังที่คลุมหุ่นตัวนั้นออก ผมขนลุกเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไม แต่ก็ไม่กล้าถาม ได้แต่ยืนหลบมุมอยู่ตรงนั้น จนเขาเดินออกมา แล้วก็กลับไปทำงาน จนเวลาผ่านไปอีก สองถึงสาม วัน ในขณะที่ทำงานตามปกติ แต่ในคืนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมนั่งอยู่ หางตาก็เหลือบไปเห็นที่ประตู แล้วผมก็เห็นว่า ผมเห็นผู้ชายคนนั้น คนที่ผิวคล้ำ ได้ยืนจ้องอยู่ที่ประตูกระจก แต่สิ่งที่เขามอง เขาไม่ได้มองมาที่ผม แต่กลับมองไปที่หุ่นตัวนั้น เหมือนกับอยากจะเข้ามา ผมไม่รู้เลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยกลั้นใจ กะว่าจะไปเปิดประตู แต่เมื่อเดินไปเท่านั้นเลยครับ ยังไม่ทันที่จะถึงประตู ผู้ชายคนนั้นก็หันมาจ้องหน้าผม แล้วก็กลับเดินหายไปอีกทาง จนเวลาผ่านไปอีกไม่กี่วัน น่าจะเข้าช่วงสัปดาห์ที่สอง ที่ผมมาทำงานอยู่ที่นี่ จนผมเริ่มรู้จักกับคนข้างนอกบางคน เห็นหน้าเห็นตาก็ทักทายกัน แต่ในคืนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมเดินอยู่ด้านนอก และกำลังจะกลับมาที่ทำงาน แต่ผมก็เห็นอีกแล้วครับ ผมเห็นผู้ชายตัวสีดำ เดินเข้าไปในห้องกระจก แต่ผมก็คิดว่า ผมจะพยายามไม่สนใจ เขาจะทำอะไรก็ทำไป ผมเลยไปยืนสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าประตู แต่คุณผู้ฟังครับ มันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ ในขณะที่ผมยืนสูบบุหรี่อยู่นั้น เป็นเวลาที่นานสองนาน จนบุหรี่หมดไปหลายตัว และเมื่อผมหันกลับมา ผมก็กลับพบว่า ผมเห็นหุ่นตัวนั้นมันสั่น และผู้ชายผิวดำคนนั้น ได้หายไปจากห้องกระจก ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าเขาจะหายไปได้จริงๆ ซึ่งไม่น่าจะออกมาอย่างแน่นอน เพราะผมยืนอยู่หน้าประตูตลอด แถมประตูกระจกบานนั้น มันก็มีกระดิ่ง ซึ่งถ้าหากว่าเขาเปิดออกมา ผมก็จะต้องได้ยิน ผมคิดแล้วครับ ว่าเขาไม่น่าจะใช่คน แต่ก็ยังเก็บเอาไว้ในใจ พยายามทำใจดีสู้เสือ หาผ้ามาคลุมหุ่นไว้อีกครั้ง แล้วก็นั่งทำงานไป จนถึงในวันถัดไป ผมก็กลับเข้ามาทำงาน โดยที่พยายามทำตัวตามปกติ แต่ในคืนวันนั้นเองครับ ในช่วงประมาณตีสาม ขณะที่กำลังนั่งทำงานอยู่ ผมก็รู้สึกว่า มันมีลมเย็นวูบ พัดผ่านหลังของผมไป ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดประตู และเมื่อผมหันไปเท่านั้นแหละครับ ผมก็เห็นว่า ผ้าที่ผมเอาไปคลุมหุ่น มันค่อยๆปลิวออก แล้วก็ตกลงกับพื้น และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมได้เห็นแบบจะจะตา ว่ามีคนเดินออกมาจากหุ่นรองเสื้อ โดยที่คนคนนั้น ก็เป็นคนผิวดำ ที่ผมเห็นเดินเข้าออกห้องกระจกมาหลายวัน ก่อนที่เขา จะเดินทะลุห้องกระจกออกไป แบบไม่เปิดประตู ผมขาสั่นเลยครับ ปัสสาวะแทบราดกางเกง แต่ก็ต้องเก็บอาการ เพราะยังไม่อยากตกงาน ซึ่งจากที่เห็นตอนนั้น ผมก็มั่นใจแล้วครับ ว่าหุ่นลองเสื้อตัวนั้นไม่ปกติ แล้วก็มีวิญญาณผู้ชายตนหนึ่ง อยู่ข้างในนั้นจริงๆ ตอนนั้นผมเลยพยายามตั้งสติ แล้วก็เดินออกไปข้างนอก เพื่อไปคุยกับป้าป้านานา ที่นั่งเย็บผ้าอยู่ข้างนอก ซึ่งในตอนนั้น ผมก็เห็นป้าคนหนึ่ง ที่ดูท่าทางใจดีกว่าคนอื่น กำลังจะลุกออกไปพอดี ผมก็เลยเดินตามแกไป โดยที่กดน้ำจากตู้ไปให้กระป๋องหนึ่ง แล้วก็นั่งลงคุยข้างๆแก ซึ่งด้วยความที่แกดูท่าทางใจดี ผมก็เลยตัดสินใจ แล้วก็ถามออกไปเลยครับ ว่าเที่ยวโรงงานแห่งนี้ มันมีผีใช่หรือไม่ เออ ป้าครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ เออ ที่นี่ ที่นี่มันมีผีใช่ไหมครับ หลังจากที่ผมถามออกไป ป้าแกไม่มีท่าทีอะไรเลยครับ นอกจากจะนั่งนิ่งๆ แล้วก็ค่อยๆหันมามองหน้า แล้วก็บอกกับผมว่า ใช่ ใช่สิ ที่นี่ ที่นี่มันมีผี หลังจากที่แกตอบกลับมาแบบนั้น แม้ว่าผมจะตกใจ แล้วก็ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก แต่ผมก็นั่งคุยกับแกยาวเลยครับ ซึ่งแกก็ถามกับผม ว่าผมเจอในหุ่นลองเสื้อใช่หรือไม่ ผมก็เลยบอกว่าใช่ครับ แล้วก็เล่าให้แกฟังว่า ผมเห็นผู้ชายตัวสีดำ ชอบเดินเข้าออกห้องกระจก แล้วจนกระทั่งในวันนี้ ผมก็เห็นจะจะตา ว่าวิญญาณของผู้ชายคนนั้น เดินออกมาจากหุ่นลองเสื้อ แล้วก็เดินทะลุออกมาจากห้องกระจกจริงๆ ถึงตอนนั้น ป้าแกก็บอกครับ ว่าในหุ่นตัวนั้น มีวิญญาณอาศัยอยู่จริงๆ แต่ไม่มีใครกลัว แล้วทุกคนก็รักหุ่นตัวนั้น ซึ่งมันก็ทำให้ผมขนลุก เพราะตลอดเวลาเกือบสามสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้นั่งอยู่ในห้อง อยู่เพียงลำพัง กับหุ่นตัวนั้นตลอดเวลา จนป้าแกกลับเข้าไปทำงาน ผมเลยเดินกลับเข้าไปห้องกระจก พยายามนั่งทำงานตามปกติ แต่ผมก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ ผมเลยลุกขึ้นมา เดินไปหยุดอยู่ที่หน้าหุ่น ก่อนจะยกมือไหว้ แล้วก็อธิษฐานขอเขาว่า ผมจะมาทำงาน อย่ามายุ่งกันและกันเลย ผมขอทำงานอย่างสงบสุข และด้วยอารมณ์ชั่ววูบในตอนนั้น ผมจัดการเลยครับ ผมอุ้มหุ่นตัวนั้นขึ้นมา ผิวสัมผัสของเขาหยาบไปหมด ทั้งจากการถูกเผา คราบยางคราบน้ำยาอะไรต่างๆ ก่อนที่จะเดินออกมาที่หน้าประตู เอาไปวางเอาไว้ในมุมมืด ที่อยู่ข้างห้องกระจก และในตอนนั้นเองครับ ด้วยความที่หุ่นมันหนัก บวกกับช่องประตูที่แคบเกินไป ทำให้แขนของหุ่นที่ผมอุ้มออกมา กระแทกเข้ากับขอบประตู จนทำให้แขนของหุ่นได้หักออกจากตัว และเพียงเท่านั้นแหละครับ เสียงจากเย็บผ้า เสียงอะไรต่างๆที่เคยดังอยู่ มันเงียบไปหมดทั้งโกดัง และเมื่อผมหันหลังกลับไป ผมก็กลับเห็นภาพที่น่าเหลือเชื่อ เมื่อคนงานที่ทำงานอยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนั้น ได้เงยหน้าขึ้นมา บางคนก็ลุกขึ้น แล้วก็จ้องมองมาที่ผม ผมคิดเลยครับ ว่าน่าจะเป็นเรื่องแล้ว ที่ไปยุ่งกับของที่ไม่ควร และน่าจะเป็นของสำคัญของคนที่นี่ ผมเลยวางหุ่นเอาไว้ข้างหลัง ก่อนจะยกมือขึ้นมาพนม เพื่อจะขอโทษพี่พนักงานทุกคน แต่ในตอนนั้นเองแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิด ว่าผมจะได้เห็นมาก่อน ผมเห็นพี่พนักงานทุกคน ป้าป้านานาทุกคน ได้เดินตรงมาที่ผม จนทำให้ผมต้องตั้งรับ เพราะกลัวว่าจะถูกรุมประชาทัณฑ์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันไม่ใช่แบบนั้นครับ ผมเห็นทุกคนที่เดินเข้ามา เดินผ่านอ้อมตัวของผมไป และเมื่อผมหันหลังกลับไปครับ ผมก็ได้เห็นพวกเขาเหล่านั้น ทั้งหมดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน ได้เนื้อตัวเปลี่ยนเป็นสีดำ เหมือนกับถูกไฟเผา ก่อนที่พวกเขาจะเดินทะลุ หายเข้าไปในหุ่น ผมภาพตัดเลยครับ จนมาได้สติอีกครั้งในตอนเช้า เมื่อมีเจ้าหน้าที่รอปอภอมาปลุก ซึ่งเขาก็โทรหาพี่เอทันที จนกระทั่งพี่เอมา ผมก็เลยเล่าให้เขาฟัง ว่าผมเห็นพนักงานในโกดังทุกคน เดินหายเข้าไปในหุ่น และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ผมบอกไป พี่เอก็ทำหน้างง แล้วก็ถามกับผมว่า พนักงานอะไร พนักงานในโกดังที่ไหน เพราะในโกดังแห่งนี้ มีผมทำงานแค่คนเดียว ผมแทบเป็นบ้าเลยครับ จนเมื่อพยายามตั้งสติ เข้าไปนั่งที่ออฟฟิศของพี่เอ เขาก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีก่อน สมัยรุ่นพ่อของเจ้าของโรงงาน เคยเกิดเหตุไฟไหม้โกดัง โดยที่มีพนักงานติดอยู่ด้านใน ก่อนจะเสียไปประมาณ ยี่สิบ คน และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น หลังจากบูรณะโรงงาน เมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีก่อน เมื่อเขาพาสินแสมาทำพิธี สินแสได้บอกว่า พวกเขาที่ตายไป ยังไม่ได้ไปไหน เพราะในขณะที่พวกเขาประสบเหตุ พวกเขาโดนความร้อนทุกข์ทรมาน จนเมื่อวิญญาณออกจากร่าง พวกเขาทั้งหมด เลยหนีออกจากร่างของตัวเอง ไปสิงสถิตอยู่ในหุ่นตัวนั้น เป็นจำนวนเกือบยี่สิบตน ใช่แล้วครับ ในหุ่นตัวนั้น ไม่ได้มีวิญญาณของชายผิวคล้ำ เพียงแค่ตนเดียว แต่กลับเป็นพวกเขาทั้งหมดในโกดัง ที่ผมอยู่กับพวกเขามาหลายคืน เป็นจำนวนเกือบยี่สิบตน ที่เป็นผี สิงสถิตอยู่ในหุ่นเช่นเดียวกัน ในตอนนั้น พี่เอก็ถาม ว่าผมเอาหุ่นมาได้ยังไง ผมก็เลยบอกว่าไม่ได้เอามา ซึ่งพี่เอก็บอกเลยครับ ว่าหุ่นตัวนั้น พนักงานเขากลัวกันมาก เลยถูกซ่อนเอาไว้ที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเขาก็ไม่รู้เช่นกัน และถ้าหากผมไม่ใช่คนเอามา ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า หุ่นตัวนั้น ได้เดินมาที่ห้องกระจกเอง หลังจากนั้น พี่เอกก็บอกว่า เขารู้สึกเอะใจ ตั้งแต่ตอนที่ผมถาม ว่าพนักงานข้างนอกเป็นใคร แต่เขาเข้าใจว่าหมายถึงโกดังอื่น เขาก็เลยบอกให้ขี่จักรยานไปคุยดู ซึ่งหลังจากนั้น ผมก็ลาออกเลยครับ ไม่เอาอีกแล้ว กับงานที่อยู่คนเดียว แต่มีผีอีกเกือบยี่สิบตน